เราว่าจังได๋เอาเขาซื้อแบบร้อยแบบร้อยมันถือกันบ่
เออใหญ่ๆเดือกๆ
ร้อยถือตัวนี้เท่าไหร่เอาโอเล่ตัวนี้
45,000ขายไปแล้ว
45,000
โอ้ลูกพี่มาไกลครับ
บ่ทันไกลไปไหนหรอกครับนี่
เออบ่ไกลเนาะ
เออ
ตัวนี้
ขึ้นฮอดพญาท่อง
ตัวนี้45เขาขายไปแล้ว
เออขายไปแล้วครับ
รอขึ้นรถ
เจ้าว่าตัวนี้เขาเจ้า
เออเฮ็ดใบเขาเฮ็ดใบลงใส่ยโส
ขายแล้วบ่นี่
ใส่เป็นพูดบ่ใส่เป็นพูดหรือเนื้อหรือเป็นพ่อพันธุ์
ขายเนี่ยขายเนี่ยขาย
โอ้คุ้มฝูง
เอาไปกู้ฝูง
เล่ครับพ่อพันธุ์ นี่ส่งแบบนี้พี่น้องสูงเมตรเกือบ 50สุดยอด
เสื่องเก่งควานผู้นี้เลย
เก่งก่อนเจ้าของ เจ้าของมันสภาพแล้ว
เออ
ตั้งแต่ความยาวมัน 2 เมตร
โอ้ยคุณน่ะ
ผู้มันน้อยๆเลย
50เด้
ฮะ
ตั้งแต่ความยาวมันเกือบ2 เมตร
ที่มันหา
เขาวัดจากไทยพกหางบ่
50วัดจากดากมันถึงหัวมัน
โอ้จังหัวมงหน้าผากเลยบ่
ปลายดังมันครับ
บ่ได้คุ้นมาไหน
นี่ส่งนี่พี่น้องพอคุ้มฝูง ของแท้ตัวนี้ครับ
ง่วง
ราคากับพ่อ
ง่วงได้2 ปี
ราคากับพ่อเอาเนาะ
แต่ก่อนเกือบแสน
โอ้ยชาโลเล่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องครับพอคุ้มฝูงนี่
เล่เป็นเล่
ส่งนี่ล่ะ
เบิ่งช่วงล่างมันที่นี่เออผมใหญ่
โอ้เอาขาหนานแบบนี้
เตรียมขึ้นรถที่เนาะ
ครับ
มาที่นี่ไปนี่เฮาปล่อยฝูงเลยบ่ เฮาปล่อยฝูงเลยบ่
ไปปล่อยสมเลยตัวครับ
อันนี้บ่
เอามันไล่ทับได้เด้อบ่แบบนี้
ขังไว้ปัญหาตัวใดมันขึ้นก็จังสิออกสม
โอ้เวลาพวกนี้มันไปดมมันสิหูเนาะว่าตัวอะไรขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
แม่น
เออเทคนิคเขาเนี่ย เอาไปที่นี่มันไล่สมงัวไทยบ่เหรอไอ้งัวมามันบ่เหลือ
สมเบิดนี่แหละ
นี่พี่น้องครับ
ปล่อยใส่บ่ได้ดอกปล่อยใส่โค้มซ่าโค้มซ่าต้องผูกไว้
ผูกไว้แม่นบ่
คันตัวแม่ขึ้นมันข้างใส่หึมหึมหึมหมดเลย
แม่นบ่โอ
มีอาการน่ะนะแปลกโลด
้ เอาหมอนี่มันคือยังย่างตรงเลงกันนะ
เออหมอนี่ก็แม่นมานำกันนี่
มันกันบ่
แม่น
ต้นนี้เท่าใดเอากดไปเลย
คุณเนี่ยนี่ตัวนี้
ต้นนี้
ตัวนี้ว่า
ก็ให้ 9,000
อันนั้น 50,000คือกัน ราคาห้อง
พอพันเนาะ ห้องไว้ครับ
บ่ทันแม่นราคาขาย
เออ เอา ทายพี่น้องเบิ่งเด้อว่านี่ละพอพันคุ้มฝูงไปแล้วนี่
ครับ
มันปล่อยลงมาเส้นทายไปเลยต้องอย่าให้เห็นนะ
เออ
ออกไปเลย
แม่น
ออกมาจากลำไปเลยติดเหลืองเลยล่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นๆมันนี้ดมมันนี้
มันเตรียมพร้อมตลอดเวลาเลยหมด
เตรียมพร้อมเลยนั่น
น่าเห็นหมด
ไอ้เอ้ยบ่ได้ทายนั่นเดี๋ยวนะปิดก่อน ตัวนี้หามือหน้าได้สิขายเนาะ
แม่นราคาต่อรองได้
ที่ละไซเบอร์ไหมผมเนี่ย
ราคาต่อรองได้
ไซเบอร์ไหมเนี่ย โทรศัพท์ไอ้มีบ่ ศูนย์
นี่เบอร์โทรนี่
ไซเบอร์ไหมเนี่ยลูกพี่แล้ว
เพิ่นสิลงให้
เพื่อคนเห็นนำกันน่ะ
080
080
161
161
5208
5208อยู่ยโสเนาะ
อยู่อุบลครับ
อุบล
ครับ
นี่พี่น้องมันเตรียมพร้อมเดี๋ยวผมทายให้ไปเลยพี่น้อง มันสิใช้ตัวนั้นมันเจ้าตัวนั้น เอาไปทายไปติดเหลืองทันทีเลยติดท้องติดทันทีนะพอเขาหามมาเห็นนะ มันออกมาจากบอกมันแล้วดิ
แม่น
เออ นี่ของแท้เลยเนี่ยเมื่อกี้เอาพี่น้องครับอยู่เท่านั้นแหละเห็นเท่านี้ละ ประเทศนี้ทายดีๆเมื่อกี้มันทายต้นนั้นบ่ได้ผมทายแล้วผมก็จะพยายามทายใหม่ต้นนี้พอพันธุ์พี่น้อง พอพันธุ์คุ้มฝูงตัวนี้ สูงเมตร สูงประมาณเมตร40ได้บ่
เมตร45บวก
45บวกเนาะ พอพันธุ์คุ้มฝูงได้ซาโลเล่ครับผมห้องไว้50,000ห้องไว้ซื้อดอกพี่น้องห้องไว้พี่น้องทำบ้านต่อกันเอา พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปจากใดเอาเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงตัวนี้ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามันขึ้นในอีหลี มันพร้อมสิผสม บักใหญ่เลยพี่น้องครับ นี่ละพ่อพันธุ์คุ้มฝูง คุณน่ะแข้งขา หน้าตาดีชาโลเล่ครับอายุประมาณ
2 ปี
2 ปี2 ปีกำลังฝึกได้
บ่มีเขา
บ่มีเขาของดีพี่น้องชาโลเล่ตัวนี้ อุ้ย2 เมตรกว่าเนาะยาวไหม
ยาวตัวนี้ประมาณ2 เมตร 40
เพิ่นมาคู่ต้นสีขาวๆนั่นเด้อต้นนั้น
แม่นพ่อเดียว
ขายแล้วเนาะต้นนั้น
ครับพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่
เหลือตัวนี้แต่ว่าต้นนี้มันสีแจ่มกว่าเนาะต้นนี้มันออกสีมันมวล ต้นนี้เท่าไหร่ราคาเอา
ตัวนี้50,000
50,000ถ้วนเนาะ
ครับ
50,000เพียง ตอนเอาพี่น้อง
อุบลครับ
บนนะอุ้ยพี่น้องแข้งขา อยากได้โทรมาหาเพิ่นเอา รายละเอียดของงัวการจัดส่งหยังตามเนี่ยต่อเพิ่นเอาพี่น้องครับช่วงนี้ เมื่อกี้มันก็เริ่มสิขึ้นได้แล้วพี่น้องเบิ่งบุญจังเลยใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ นี่พ่อพันธุ์คุ้มฝูง
2 เมตรกว่าอยู่ตัวนี้
โอ้มาเลยเว้ยของดีของดีพันหน้ากล้องใส่เบอร์มาอีกรอบนึงไงเบอร์0
080
080
161
161
5208
5208ถ้าเพิ่นปล่อยไปในสนามนี่นะน้องหอยยังเกาะ
ใน ห้อยกำนันโปะครับ
อยู่อุบลได้เนาะ
อยู่อุบลครับ
มันเตรียมพร้อมเมื่อกี้พี่น้องมันเป็นอะไรได้เมื่อกี้เนาะ
<laughs> ครับครับ
เอาไปคุ้มฝูงนี่มึงสุดยอดเลยนี่นะ
ผมได้เกือบ20 ตัวแล้วครับ
แม่นบ่ตัวนี้บ่
แม่น
มีผลงานพี่น้องบ่อุ้ยหาง เดี๋ยวก็เห็นน่ะ มันมีคนเบิ่งอยู่ของช่องผมนี่พ่อพันเนี่ยไป อู้ตัวนี้พ่อพี่น้องเด้อ ตอนนั้น24,000เนาะตัวแดงๆนี่พี่น้องแดงสีแดงนี่พี่น้องบ่แม่นสีอื่นนี่24,000ตัวนี้ แล้ว ตัวผู้บ่าวตัวนี้เท่าไหร่ หมื่นเท่าไหร่
14,500
14,500แน่รองเท้าหมื่น <laughs> 14,500ตอนนั้น24,000บ่ มันม่านบ่นั่น เขาว่าเด้ มันพดอะไรพอ มันบิดเหรอ สองรอบพออยู่บ้านใด มหาชนะไส้บ่พอมีเลขเบอร์มีโทรบ่ ใส่มานี้เพื่อบ่ได้ขายอยู่นี่เขาจะโทษน้ำหอดบ้านบ่ได้งัวมันม่านนี่บอกให้ฟังแล้วบอกฟังแน่เลยขาย24,000งัวมันม่านนี่
มันมากก็ซื้อแล้วครับ
นี่มันฮอตก็ว่ามันสิ
มันหดเด้
จริงหมด
เบอร์เอาเบอร์โทรศัพท์มาก่อน เลข0
093
093
41
41
87
87
880
880งัวอยู่มหาบ่
อยู่บ้านขามสำโรง
บ้านขามสำโรงมหาชนะไส้เนาะ24,000ตัวนั้นเท่าไหร่
4,500
14,000ตัวนี้เครื่องบิดได้น้อยเนาะมีสิทธิ์รุ่นในบ้านนั่นนะใช่ไหม
ซื้อเลยในจิ้มจิ้ม
เออ2 เดือนกว่าเออสองรอบ2 เดือนกว่ามันบิดเลยตอนนี้ถ้าทายให้ไปได้พี่น้องแต่เบิ่งกันแล้ว
10 มื้อ
เออ40มื้อก็แสดงว่าบิดแล้วเนี่ย เออเอาพี่น้องตัวนี้พอเอาอยู่พี่น้อง
สีไม่ต้องพูดถึง
สีบ่ต้องพูดแดงจัดเลยนะ ง้ออยู่บ่หาเด้อพี่น้องมักตัวนี้โทรมาเอา หาโบสพี่น้องครับติดโบส ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาทโอ้ ง้อถือแท่งพี่น้องตัวนี้บ่ซื้อตอนนี้สิไปซื้อตอนไหน ถ้าบ่ซื้อตอนนี้มันก็แสดงว่ามันตกขบวนแล้วพี่น้องครับ
ชอชิง9872อุบลนะครับ
โอ้ย
ขอความกรุณาเลื่อนรถแน่ไปขั้นหนึ่งครับ โอยไม้นอนหนู9777ศรีสะเกษ สองคันสองคันนี้
ง้อควายง้อกันยังหลายพี่น้องครับแต่ว่า ใส่หูใส่ตัวหนึงครับว่าเอาพี่น้องครับ คลิปง้อมื้อนี้เอาไปให้เด็กกันพี่น้องได้ เพราะว่าผมหูราคามาแล้วมันก็ ประมาณนั้นแหละพี่น้องแต่ยังง้องามมื้อนี้บ่มีผู้ใดถามเลย ก็ได้แต่พอง้อเนื้อพระจู้ขึ้นรถกันนะ ใช่ตลาดสุดเลยพี่น้องแถวโฮมใหม่หลายๆนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นโซนงัวเนื้อพี่น้อง มีแต่บักทึกเลยพี่น้องเด้อ ทำไมจะได้มาย่างมาหอดท้ายตลาดเลย แล้วมันจะย่างทะลุไปหอดตลาดควายไปที่นี่ ผมกำลังย่างมาจากตลาดงัวครับ เอาตลาด
ขอแจ้งข่าวดี
ตลาด
ลูกค้าที่ขายงัว
คุณ
ในห้างรัฐสารคามด้วยครับเด้อ หมายเลขทะเบียนของคุณกับ70-2237มหาสารคาม
ท้ายสนามพี่น้องครับงัวเนื้อมาเอาแล้วตรงนี้
กับใต้สนามรอบ15มานะ
แน่นอัดยัดเลยนี่พี่น้องครับ
บินออกไป
สายเนื้อ
งัวครับ
ขันมากกับมาหาคันตายสนามพี่น้องเอาเนื้อมาพาดดอกพี่น้องหลายแห้ง ไปที่นี่ไปเจอกันตลาดควายพี่น้องครับเอาจากคลิปก่อนกลับบ้านล่ะ หูราคาล่ะพี่น้องอยู่ในเกณฑ์ที่ผมแจ้งตั้งแต่หัวคลิปพุ่นล่ะไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าง่วมนก็ขายอะไรอยู่ครับ แต่ง่วมื้อนี้ที่อืดคือง่ว ง่วงามกับง่วเลี้ยงพี่น้องอืดแห้งมื้อนี้ เอามาหาโตได้ขายตัวเดียวสิถือว่าอืด ส่วนง่วเนื้อนี่เอามาหาโตขายได้4โตก็ถือว่าดีครับ